วันนี้ร้านเปิดวันที่ห้านะครับห้าธันวาคมหกแปดนะครับวันนี้พบกับสินค้ามือหนึ่งมือสองนะครับท่านไหนอยากได้เครื่องเสียงอยากได้ชุดเครื่องเสียงไปร้องคาราโอเกะวันที่ ในวันปีใหม่นะครับกติดต่อมาได้นะครับอยากได้ตู้ลำโพงอยากได้ชุดเครื่องเสียงสองคูณสอง สี่คูณสี่ หกคูณหก แปดคูณแปดมาที่ร้านได้เลยจัดให้ตามงบประมาณนะครับหรือว่าผู้ใดมีงบประมาณหน่อยนะครับกลับมาหาอยู่ร้านได้เลยนะครับเพราะว่าทางร้านจะมีโปรโมชั่นนะครับจัดชุดเครื่องเสียงให้เช่านะครับวันที่สามสิบเอ็ดธันวานะครับเอาไปลองเพลงเอาไปเข้าดาวนะครับมาทำสัญญามาเซ็นสัญญากันได้อยู่ที่ร้านนะครับให้เช่าก็ประมาณวันที่สามสิบเอ็ดธันวานะครับหรือวันที่หนึ่งนะครับก็จะมีประมาณสองชุดนะครับสิบแปดนิ้วสิบห้านิ้วก็มีจัดได้นะครับผมเข้ามาทำสัญญาแล้วก็มาพูดคุยที่ร้านดูนะครับว่าจะค่าจ้างอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับอันนี้จัดให้เฉพาะบริเวณโซนอำเภอเกษตรวิสัยเนาะระยะห่างจากร้านนี่ไม่เกินสามสิบโลก็ประมาณนี้หรือว่าเข้ามาคุยกันได้อยู่ที่ร้านนะครับวันนี้เดี๋ยวพามาชมสินค้ามือหนึ่งมือสองนะครับ อ่าอันนี้ตู้เทอร์โบแฟบสิบแปดนิ้วนะครับหน้าโค้งขอบเหล็กเต็มใบไม้อัดแท้ยี่สิบมิลตะแกรงฉีกนะครับฝาบนนะครับอันนี้ใบละ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับตู้แฝดนะครับตู้แฝดสิบแปดนิ้วหน้าโค้งนะครับ <coughs> ฝาบนนี่นะครับฝาบนใบละ หนึ่งพันสามร้อย บาทรับเองมีอยู่ใบเดียวนะครับใบละ หนึ่งพันสามร้อย นะครับสิบแปดนิ้วนะครับมือสองนะครับตอนนี้มีใบเดียวนะครับมีใบเดียวนะครับส่วน อันนี้ตู้ลำโพงสิบสองนิ้วเสียงกลางนะครับพร้อมดอกพร้อมดังอ่ามี network อยู่ที่ สามพันแปดร้อย ไม่มี network อยู่ที่ สามพันสามร้อย นะครับเป็นของไม้มือหนึ่งทั้งหมดนะครับอันนี้ประกอบให้ลูกค้านะครับเหลือไม่กี่ชุดแล้ว นะครับอันนี้ตู้มาตินเดี๋ยววันนี้ฝาก เอฟ ซี ฝากพี่น้องนะครับเดี๋ยวจะ test เสียงให้ฟังเบิ้งนะครับเป็นตู้อ่ามาตินของค่ายอาจารย์อีทนะครับสิบห้านิ้วไม้อัดยี่สิบมิลนะครับอันนี้ก็เป็น บี วี นะครับสิบห้านิ้วเหมือนกันนะครับส่วนน้ำเสียงเดี๋ยวมา test ให้ชมวันนี้นะครับเพราะว่าทางโรงงานนะครับโรงงานอาจารย์อีทเนี่ยเพิ่นก็ดีดีเด้เพิ่นว่าเคยลองฟังเสียงไปว่าซั่นแล้วบ่ทันฟังครับเราเลยส่งไม้ test นะครับอย่างละสองใบส่งไม้ test ซื่อๆเลยครับ เนี่ยอันนี้มาตินคู่นึงนะครับอันนี้ใส่ดอกแล้วแต่ยังไม่เปิดนะครับอันนี้ยังไม่ได้ใส่ดอกนะครับเป็นตู้เปล่าๆนะครับ บี วี สิบห้านิ้วส่วนราคาเดี๋ยวยังอย่าพึ่งนะครับเพราะว่าอันนี้มาให้ test ก่อนนะครับให้ฟังเสียงให้พี่น้องตัดสินใจว่ามักหรือบ่มักนะครับอันนี้เป็นตู้ sub bass สิบห้านิ้วนะครับอันนี้ก็เป็น บี วี สิบห้านิ้วนะครับเป็นของใหม่นะครับอันนี้ยังไม่ได้ใส่ดอกอันนี้ใส่ดอกแล้วนะครับราคาเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ อ่ะแล้วทีนี้อ่ะมามาทางนี้ อ่าเหมือนอย่างอันนี้นะครับลูกค้าก็เอามาให้ทดสอบว่าอ่าให้ test ระบบว่าใช้ได้ไหมนะครับนี่ประมาณนี้นะครับเมื่อนี้เพิ่นกล่าวมาว่าลองได้ไหมเพื่อจะไปเปิดเพลงปีใหม่นะครับสิบ่แพ้ข้างบ้านนะครับมาเอาไปลองได้เลยนะครับ แล้วก็มิกเซอร์มาใหม่นะครับมือสอง แปดร้อยห้าสิบบาทนะครับตัวนี้ มีบลูทูธ ยู เอส บี ได้นะครับแต่ไม่มีเอฟเฟกต์แท้นะครับ ทั้งหมดหกช่องนะครับหกช่องลายนะครับ แล้วก็อีกสองช่องนี่เป็นสเตอร์แมนบอ อันนี้แหละครับเป็นรุ่น รุ่นยัง เอ วัน นะครับ เอ แปดแปด นะครับอันนี้มือสอง แปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับแปดร้อยห้าสิบ บาทบ่รวมส่งนะครับแปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับใช้งานปกตินะครับเสียงดีนะครับแต่ไม่มีเอฟเฟกต์นะครับแต่เป็น Delay Echo นะครับเป็น Delay Echo นะครับผม ใช้งานปกตินะครับแปดร้อยห้าสิบ บาท อ่าแล้วก็ส่วน Network Armature ของร้านก็มีนะครับอันละ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทเป็นของใหม่มือหนึ่งนะครับพี่น้องอันละ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท Network Armature นะครับ แล้วก็บูอ่าซาเวสนะครับนี่ซาเวสมือสอง สองพันเก้าร้อยนะครับ สองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทอ่าเสียงดีใช้ดีบอกต่อนะครับเอฟเฟกก็แจ่มนะครับการันตีเลยนะครับรุ่นนี้มือแรกอยู่ประมาณ สี่พัน กว่าบาทนี่แหละนะครับอันนี้ สองพันเก้าร้อย บาทนะครับรวมส่งนะครับ สองพันเก้าร้อย บาทใช้งานปกตินะครับเอฟเฟกดังบลูทูธ ยู เอส บี ได้นะครับผม แล้วก็ตัวนี้ก็เป็น Soundcraft ยู ไอ หนึ่งสอง ตัวนี้ ราคาเท่าไหร่ แปดพันเก้าร้อย นะครับตัวนี้มือสองสภาพมือหนึ่งกล่องครบอะไรครบทุกอย่าง นะครับ อ่าทับอะตอมก็ยังอยู่นะครับตัวละ หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาทนะครับหรือว่า อ่าขับสิบแปดข้างละสองดอกก็ได้นะครับ channel ละสองดอกก็เล่นได้นะครับถ้าไปขับเสียงกลางนี่จะจะดีกว่านะครับขับเสียงกลางนี่แจ่มเลยนะครับอันนี้อันละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะครับรวมส่ง แล้วก็คอมสันซูเปอร์แมนนะครับ รุ่น สองพันสี่ ยี่สิบเอ็ด ข้างละสามนี่สบายดันมาแล้ว นะครับอันนี้นี่ เอส เค จี สองพันเก้าร้อย บาทตัวนี้ คิว เอส ซี เอา ห้าพันห้าร้อย เอา ห้าพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับอ่าบรวมส่งนะครับตัวนี้ อันนี้ อัลต้านะครับอัลต้า สิบห้าขั้นละสองดอกเล่นได้นะครับตัวนี้ สองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท อันนี้ก็ สองพันห้าร้อย คือกันนะครับอันนี้ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทอันนี้ สองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทแล้วก็ตัวนี้นะครับอ่า ดี เอส เค ดี เค ดี เอส เค นะครับเสียงดีนะครับขับกลางแหลมนี่เจี๊ยบเลยหรือว่าเล่นสี่คูณสี่ก็ได้นะครับตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาทนะครับอันนี้ แอล เอ็กซ์ แอล นะครับสี่ห้าศูนย์อยู่ที่ สามพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทสภาพสวยเดิมใช้งานปกตินะครับผมอันนี้ power ก็มีประมาณนี้นะครับผม ส่วนพวกเครื่องปรุงต่างๆก็มีนะครับพวกคอร์สอ่า พี เอ สอง คอร์สดิจิตอลนะครับปลั๊กไฟคอร์สก็มีนะครับมาตินกับเหลือบ่หลายตอนนี้เหลือสองเครื่องนะครับ ตอนนี้ของขาดตลาดแห้งนะครับหรือว่ามือหนึ่งก็เป็นตัวนี้นะครับ สี่พันสี่ร้อยห้าสิบ บาทโปร สองพันห้าร้อย นะครับโปร Eurotech โปร สองพันห้าร้อย นะครับผม อี คิว ก็มีนะครับอันนี้ สองพันเก้าร้อย อันนี้ สามพันเก้าร้อย นะครับของใหม่มือหนึ่งนะครับหรือว่าอยากได้เป็นพวกสายลำโพงนะครับ นี่สายลำโพงก็มี นะครับอันนี้ยังมันเขียนราคานะครับ อันนี้ประมาณสิบห้าเมตรเป็นบ่ประมาณสิบห้าเมตรนะครับตัวนี้ สี่คูณ สี่คูณ หนึ่งจุดห้านะครับ พร้อมหัวนะครับ ก็มีนะครับหรือว่าสายพ่วงลำโพงนี่แบบนี้ก็มีนะครับ สายพ่วงลำโพงเด้อพี่น้องแล้วก็เป็นแหลมนะครับนี่แหลมนาโนว่า แหลมจรวดอะไรหาร้อยห้าสิบบาทนะครับผมของไม้มือหนึ่งนะครับ อ่ะมาดูดอกลำโพง ดอกลำโพงตัวนี้นะครับนาโนวาดอกละสองร้อยบาทนะครับเดิมดังใช้งานปกติอย่างนี้ แล้วก็สายสัญญาณกับมีนะครับพี่น้องครับอันนี้ดอกละ หนึ่งพันสามร้อย บาทเอามันเหนียวแท้ อ่ะ หนึ่งพันสามร้อย บาทเดิมดังใช้งานปกตินะครับเป็นดอกของ Audio Device นะครับไว้สามนิ้วนี่บ่ สี่นิ้วนะครับบอลไว้เอ่อบอลไว้สามไว้สี่นิ้วนะครับ Audio Device นะครับไว้สี่นิ้วนะครับตัวนี้ อ่าแปดร้อยวัตต์พีคสุดอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย วัตต์นะครับดอกละ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทส่วนอันนี้นะครับมือสองดอกละห้าร้อยห้าสิบ บาท ห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับบนร่วมทรงนะครับผม ดอกยี่สิบเอ็ดนิ้วก็มีนะครับ สามพันเก้าร้อย บาทตัวนี้มือสองสภาพมือหนึ่งนะครับผม แม่เหล็กสองสั้นนะครับแม่เหล็กห้าสิบมิลนะครับตัวนี้มีอยู่สองดอก สามพันเก้าร้อย มือหนึ่งก็อยู่ประมาณ ห้าพันเก้าร้อย ห้าพันหกร้อย ประมาณนี้แหละ นะครับส่วนดอกลำโพงมือหนึ่งมือสองก็มีนะครับผม อันนี้ขายถูกนะครับจากปกติอยู่ที่ สามพันห้าร้อย ขาย สามพันสองร้อย นะครับเป็น อดอก พี อาร์ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับเป็นโครง Challenger เนาะ นะครับส่วนอันนี้นะครับสิบแปดนิ้วเด้อนี่ เจ็ดพันเก้าร้อย นะครับมีสต็อกนะครับพร้อมจำหน่ายอันนี้ดอก สองพันสามร้อย สองพันแปดร้อย นะครับ สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อย ก็ราคาตามป้ายเลยนะครับผม อ่ะอยากได้เครื่องเสียงอยากได้ตัวไหนก็พี่น้องก็เข้ามาติดต่อกันได้นะครับผมหรือว่าอยากได้อยากแลกอยากเทิร์นนะครับเครื่องเสียงมือหนึ่งมือสองก็มาที่ร้านไหนเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวพาเบิ่งตู้ลำโพงเสียงกลาง ตู้ลำโพงเสียงกลางนะครับนี่ สิบสองนิ้วนะครับตัวนี้ใบละ สองพันสามร้อย บาทนะครับพร้อมสลักลูกปืนตั้งในแขนได้นะครับนี่ หัวจับเหล็กสีระเบิดนะครับเป็นงาน ซี เอ็น ซี ตะแกรงปั๊มนะครับชุดแขวนโรงงานใบละ สองพันสามร้อย บาทนะครับ ซื้อสี่ใบนะครับซื้อชุดนี้นะครับแถมทำไฟบาร์นะครับแถมชุดแขวนฟรีเลยนะครับเป็น เป็นโค้งเล็กนะครับอ่าชุดแขวนตั้งได้แขวนได้นะครับแล้วก็ยกเว้นหลอกด้วยพี่น้องบ่ให้เด้อหลอกบ่มีแนวสีแขน นะครับแล้วก็อันนี้ใบละพันสี่นะครับผมบ่รวมค่าส่งนะครับค่าส่งก็ประมาณร้อยถึงสองร้อยบาทนี่แหละแล้วแต่พื้นที่นะครับก็ ถ้าโซนอีสานก็ประมาณ ไม่เกินสองร้อยบาทนะครับไม่เกินสองร้อยบาทนะครับตะแกรงเหล็กนะครับไม้อัดสิบห้ามิลนะครับสีก็เกือบสีระเบิด <laughs> เฮ็ดเองนะครับล็อตนี้เฮ็ดล็อตเดียวเฮ็ดอีกแล้วนะครับพอวุ่นวายซะเหลือเกิน นะครับเอาคลิปนี้ นะครับ ก็ประมาณนี้แหละนะครับ ก็ประมาณ ถ้าหยุดวันไหนทางร้านจะแจ้งอีกทีหนึ่งนะครับก็จะเปิดก็ประมาณยี่สิบเก้านะครับยี่สิบเก้า สามสิบเดี๋ยววันที่สามสิบดูอีกทีก่อนนะครับว่าจะอยู่ถึงวันไหนนะครับผมเอาประมาณนี้แหละท่านไหนอยากได้เครื่องเสียงนะครับอยากได้ไมค์ลอยอยากได้ชุดคาราโอเกะนะครับก็ติดต่อสอบถามได้เบอร์โทรที่หน้าจอนะครับเอาคลิปนี้ขอเพียงไว้เพียงเท่านี้นะครับช่วง เทศกาลหน้าหนาวนะครับเดี๋ยวก็เข้าดาวนะครับผมอ่ะไปเพียงซ้ำนี้นะครับพี่น้องครับขอบคุณครับผม